เริ่มสีหมูกันเลยจ้ะ เนื้อหมู ถ้าเกิดสิให้แบบมันแซ่บจักหน่อยก็เอาให้มันมีมันติดนำจ้ะแต่ว่าเล็กสิเฮ็ดมันบ่หลาย ใส่มันไม่เยอะนะคะ คือคันบ่มีมันเลยก็บ่แซ่บเพราะว่ามันสิเป็นฝืดๆคันมีมันมันก็จะบ่ฝืดเนาะ เราก็จะอันนี้ ห้าโลสิบโลกะกะเอาเด้อจ้ะเด้อ กะเอานะจ๊ะว่าต้องใส่ เอียงประมาณเท่าใดนะจ๊ะเดี๋ยวอันนี้ของเล็กเฮ็ดหมูยี่สิบโลนะคะ หมูยี่สิบโล ก็จะใส่ส่วนผสม เกลือหนึ่งขีดเนาะ เอ้ยเกลือ สิบโลนี่เกลือหนึ่งขีดนะจ๊ะเนาะสิบโลเกลือหนึ่งขีดนิดๆแล้วแต่เด้อต้องขึ้นอยู่กับเกลือนำแต่ของเล็กมันเป็นเกลือเม็ดใหญ่นะจ๊ะเนาะ เกลือหนึ่งขีดแล้วก็ ผงชูรสหนึ่งขีดเช่นกันจ้ะ ผงชูรสหนึ่งขีดเนาะ แล้วก็พริกไทยครึ่งช้อนครึ่งช้อนโต๊ะ บ่แม่นช้อนชาเด้ครึ่งช้อนโต๊ะเลยนะจ๊ะ แล้วก็หมูสิบกิโลกระเทียมหนึ่งกิโลจ้ะ แค่นี้แหละ บางคนก็สิใส่น้ำตาลผสมจักหน่อยเนาะนี่เราก็จะนี่นะคะ แว่น แล้วเราก็นี่นะคะก็สีไปเรื่อยๆ ใกล้จะแล้วเนาะแต่ใกล้จะครบแล้วเนาะ ใกล้เสร็จแล้ว เสร็จเนาะ อันนี้หนูเห็ดเล็กเห็ดอ่ายี่สิบโลนะคะเพราะว่ามันไม่พอขายเนาะ ถ้าทำเห็ดสิบโลสี่กับบางเทียกับ คนสั่งสามสี่คนบางเทียกับมดเนาะ สามสี่บางคนสั่งเทียละหา หาแพ็คหกแพ็คนั่นสิ พอเราเสร็จแล้วเนาะ สีเสร็จแล้วเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวเราก็ล้างนี่ นี่เลย นะจ๊ะ อันนี้ยี่สิบโลกระเทียมสองโลนะจ๊ะ กระเทียมสองโลจ้ะ สีลงไปเลย แล้วเราจะมาคน จะมาคลุกเอา กระเทียม มันไม่เห็นหัวเพราะว่ามันได้เลือดไม่นวล จ้ะ อร่อยสักแป๊บหนึ่งนะคะเนาะ แล้วรอกระเทียมปั่นปั้นกระเทียม เสร็จแล้ว ก็เสด็จมือ พอเสร็จแล้วก็ เพื่อการง่ายเนาะง่าย ชิเล็กอะ หืม พูดอะไรวะ พูดอะไรล่ะ นี่ก็ได้อยู่นะอันนี้อันนี้ก็บอกนะจ๊ะ มันเป็นหนัง เราก็ออกเอาทิ้งเนาะอันนี้เนาะ สีหมูเสร็จแล้วนะจ๊ะแล้วก็ ต่อไปก็คือ อันนี้หมูอันนี้หมูยี่สิบกิโลเนาะอันนี้ กระเทียมสองกิโลจ้ะ ส่วนผสมนะคะไม่มีอะไรมากเลย แต่ว่าอร่อยขายดีนะจ๊ะอันนี้คือพริกไทยนะคะ พริกไทยเกลือแล้วก็ผงชูรสนะจ๊ะ พริกไทยเกลือผงชูรสแต่สำหรับเล็กๆจะใส่ แล้วก็พอเสร็จจากที่เราผสมแล้วจ้ะเนาะผสมให้มันเข้ากันเรียบร้อยแล้วเนาะ ผสมเข้ากันแล้วเล็กสูตรของเล็กกะจะใส่น้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ น้ำมันหอยขวดหน่อยประมาณครึ่งขวดนะจ๊ะเนาะ คือขันขันหมูหน่อยลงเขาก็ใส่หน่อยลงนะจ๊ะเนาะอย่าใส่หลายเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ คืออีหยังให้มันนัวขึ้นนะจ๊ะเนาะให้มันนัวขึ้นอันนี้ว่ารู้ว่าเจ้าอื่นเขาให้ใส่บ่แต่ฉันเห็ดใส่นะจ๊ะเนาะ อันนี้มันมีอยู่แล้วครึ่งขวดก็เลยใส่หมดเลยเนาะนิดเดียว สีมันจะสวยขึ้นนะคะ น้ำมันหอยช่วยปรับสีแล้วก็ปรับรสชาติที่นัวขึ้นนะคะ สีมันสีสอบๆลงจะหน่อย เพราะเวลาไปตากมันสีแดงมากมาจากไปตากแดด แต่นิดหน่อยให้จากเป็นสีแดงสดกลายเป็นสีน้ำตาลแดง พยายามคลุกให้เข้ากันได้จ้ะเด้อ อย่านานเกินไป แต่ว่าก็ต้อง พอดีพอควร พอดีพอเหมาะนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ถึงกับเข้ากันดี แต่ว่าเรายังมีส่วนผสมอีกหนึ่งตัวนะคะ ขาดไม่ได้เลย เพราะว่าอันนี้สิให้มันซอยให้มันสมเนาะจ้ะเนาะ ซอยให้สมแล้วก็ เวลากิน รู้สึกว่ามันไม่มันสิบ่ถึกแต่เนื้อเนาะจ้ะเนาะก็คือข้าวนะคะ อันนี้คือข้าวเจ้าเด้อจ้ะเด้อห้ามใช้ข้าวเหนียวนะคะ เพราะข้าวเหนียวนี่มันสิเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นแหนมข้าวเหนียวมันสิสมค่ะก็ใส่ข้าวเจ้านะจ๊ะเนาะข้าวเจ้านี่ห้ากิโลต่อข้าวเจ้าหนึ่งกิโลนะคะ แล้วแต่ แต่ว่าของเล็กนี่สิใส่ห้ากิโลใส่ข้าวอยู่ประมาณเจ็ดขีดนะจ๊ะเนาะ หกเจ็ดขีดนะคะ ส่วนอันนี้คือหมูยี่สิบโลนะคะ ข้าวสามโลสองขีดนะจ๊ะเนาะใส่ไปเลย ข้าวนี้ หุงไหมแล้วก็เอามาไล่ให้มันเย็นก่อนได้อจ้ะเด้อ ไล่ให้มันเย็นก่อนเพราะว่าความร้อนของ ความร้อนของเขามันสิไปถือกันกับไส้กรอกมันสิไปถือกันกับหมูหมูมันสิสลด สิซีดไม่สวยนะคะ ต้องให้ข้าวมันเย็นก่อนนะคะ ข้าวเย็นแล้วก็มาไล่เลยจ้ะ จัดการ
저런 인물을 언제도 어? 저런 사람 모여있는 게 신기해 보여.
อืมเราก็เริ่ม ละเลงแล้วจ้ะนะ เข่าบีให้พยายามเข้ากันนะจ๊ะ ข้างล่างนั่น ขึ้นมานะจ๊ะข้างล่าง บีบีเขามันจะเป็นก้อนนะจ๊ะ คัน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 มีเวลาว่างก็ตอนเขาหอนๆนะไล่เลย ไล่เขาให้อายควันมันออกมันสิบ่จับเป็นก้อนนะจ๊ะนะ เขาหอมนี่งาม แต่นี่บางเทียกะส่วนมากอะเขาใส่เขาถูกแต่ว่าเล็กก็ใส่เขาที่เล็กปลูกเองนี่แหละจ้ะ มันก็จะแลดูไม่เยอะนะคะเห็นไหมมีมีเขาผสมจากน้อยหน่อยจ้ะเนาะ ไม่เยอะนะคะพอดีกำลังพอดี อันนี้คือไส้กรอกหมูเนาะจ้ะเนาะถ้าไส้กรอกเขาเขาจะหลายกว่านี้ก็จะได้ หมูนิดเดียวอันนี้ส่วนผสมหมูจะเยอะกว่านะคะ ข้าวก็ยังมีเป็นก้อนอยู่นะคะ นี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะซ้ำนี่เนาะ เราทิ้งไว้ประมาณ ประมาณห้าถึงสิบนาทีเนาะจ้ะคือการไปล้างไส้รอดเนาะก็จะมาล้างไส้ไส้ให้กากินนะคะ <laughs> อันนี้คือไส้ที่เล็กใส่เยอะนะจ๊ะเนาะเป็นของเกาหลีนะคะ อันนี้เป็นไส้เทียมนะคะเขาเรียกไส้เทียมนะจ๊ะ มันก็จะมีเกลือแบบนี้สำหรับคนที่แบบ ไม่รู้ว่าอยู่เมืองไทยซื้ออยู่ใส่นะจ๊ะเนาะ อันนี้เราก็ใช้กระมังเดิมๆจากที่เราใช้แล้วไม่เป็นไรเพราะว่า นี่เนาะนี่ค่ะมันจะมีเป็นเกลือออกมาอย่างนี้เลยนี่นะจ๊ะ จะเป็นเกลือแช่มาอย่างนี้เราก็ล้างดีๆเนาะ ทำทุกอย่างให้เหมือนกับที่เรากินเองนะจ๊ะ แล้วเราก็เริ่มตัดกันเลยจ้ะ ตัดเลย ตัดกะประมาณว่าที่จะคล้องแบบว่า คิดว่ามันแบบมันสีพอดีกับกล่องหนึ่งมันจะสีงามนะจ๊ะเนาะ เล็กก็จะตัดประมาณนี้เนาะหนึ่งคืบนะคะหนึ่งวาหนึ่งศอกหนึ่งศอกประมาณนี้เนาะกะกะว่าให้มันแบบว่า หนึ่งเซนต่อหนึ่งกล่องกะน้ำหนักประมาณหกขีดนะคะ หนึ่งเส้นต่อหกขีดเนาะ ถ้าเกิดมันกำลังจะมันมันมันเหลือนิดนึงก็ปล่อยยาวไปเลย มันสีงามกว่าเนาะ นี่นะคะ นี่ไปเลย ถ้าเกิดว่าหมูยี่สิบโลประมาณหนึ่งห่อครึ่งนะคะ ห่อหนึ่งกับว่าได้เบิ่งกระเทียมว่ามันจะ บ่รู้ว่ามันมันจะขีด แต่ไม่ถึงโลนะคะไม่ถึงโลเนาะ อันนี้ประมาณ ประมาณน้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย น้ำหนักเท่าไหร่นี่ทราบได้เช่นกันนะ ก็ตัดไส้ไปก่อน เพราะว่าขันแมนห้องเฮ็ดบ่หมดนี่มันเสียดาย มันสีเหม็นเนาะจ้ะเนาะคันเฮ็ดบ่หมดก็กะว่าให้มันหมดพอดีเนาะจ้ะเนาะ แต่คันมันบ่หมดก็คือเอาไว้แบบนี้เนาะจ้ะเนาะให้มันเป็นแห้งๆจังซี่อย่าให้มันแบบว่า เดี๋ยวเราก็มาเริ่มล้างกันเลยค่ะ อันนี้ล้างเอาอัน นี่ออกก่อนเนาะจ้ะเนาะล้างเอาเกลือออกก่อน เกลือ เยอะนะคะ ล้างเกลือเนาะ หนึ่งน้ำ สองน้ำ จะล้างจนกว่ารู้สึกว่า รู้สึกว่ามันไม่มีเกลือแล้วจ้ะ ไม่สามารถบรรยายได้ว่ากี่น้ำ ขันถ้ามีอ่างล้างกับอ่างล้างเพราะว่าแต่ว่าอ่างอยู่กับเหล็กมันพังมาจ้ะเนาะก็เลยต้องล้างใส่กระมัง ถ้าเกิดมีสิ่งน้ำ บางผู้ใดมีสิ่งน้ำก็ถือว่าสะดวกนะจ๊ะเนาะสิ่งน้ำแล้วก็ใส่กอก ใส่กอกแล้วก็เปิดเปิดให้มันแบบไหลใส่หูเลยนะ คือตอนแรกมันจะแข็งนะคะ ตอนแรกตอนแรกมันสีแข็งด้วยจ้ะแต่ทีเนี้ยพอเราล้างไปล้างมามันก็จะเริ่มนุ่มนะคะมันจะเริ่มนุ่มละ ถูน้ำแน่สักหน่อยนะจ๊ะก็จะเริ่มนุ่ม เริ่มนุ่มมันก็สิง่ายต่อการยัดใส่นะจ๊ะ ตอนแรกมันจะเป็นแข็งๆ ตอนนี้ล้างแบบร่วมๆนะจ๊ะเนาะแล้วค่อยล้างเส้นต่อเส้นนะคะ ล้างแบบรวมๆก่อน อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วจ้ะ เส้นมันเริ่มเนาะเส้นมันเริ่ม อ่อนแล้วจ้ะอ่อนแล้วมันก็จะบานออก ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะ นิดหนึ่งนะคะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็มาล้างเส้นต่อเส้นนะคะทีนี้ เส้นต่อเส้นเลยจ้ะ เส้นต่อเส้นเลยก็จะเฮ็ดแบบนี้นะจ๊ะเนาะสำหรับใครที่ไม่มีก๊อกน้ำที่เป็นแบบหัวแบบหัวทางลงไปนะจ๊ะเนาะคือแบบว่าคือหรือใส่สายยางก็ได้แต่ว่าสายยางบางทีมันแห้งไปมันก็จะขาดนะจ๊ะ เล็กก็จะเลือกที่จะใช้แบบนี้นะคะ นี่แล้วก็อ้าหูนะคะอ้าหู อ้าหูนี่นะคะแล้วก็เทน้ำใส่ลงไปปึ๊บ นี่น้ำมันก็สิเข้าไปข้างในเพราะว่าในบางครั้งที่เราล้างมันก็จะมีเกลือ อาจจะมีเกลือหลงเหลืออยู่เนาะค่ะเนาะแล้วก็หูดออกนะคะ นี่เลยรูดแบบนี้ง่ายๆจ้ะ ง่ายๆเลยจ้ารูดแบบนี้แหละ แล้วก็หูดจ้ะโอชิโอโอชิโอชิระวังนะคะ เดี๋ยวเรามายัดไส้กันจ้า นี่ บางคนขันบ่มีอัน ขันบ่มี อ่ะบ่มีบ่มีเครื่องใส่มือเอาใส่มือก็ยัดได้ นี่นะจ๊ะแล้วเราก็จะทำ คือยัดใส่ มันอย่างกล่องมันเรียนของห้องเลยกล่องหลายตัวสองตัวตั้งกล่อง อันนี้เครื่องมันสิมีหลายแบบนะจ๊ะแต่ว่าคันสำหรับเฮ็ดคนเดียวใช้เครื่องแบบเนี้ยจะสะดวกง่ายดี อันนี้เป็นหยังคือเล็กคือบ่ค่อยใส่ถุงมือเนี่ยบ่เวลาลูบเขามันบ่เข้าแหม มันต้องถอดถุงมือแหม คันบ่นั่นกับองค์การนั่นเห็นบ่มันบ่เข้า ขอโทษด้วยพี่น้องฉันล้างมือแล้วเพราะว่าเดี๋ยวสิองค์การอนามัยโลกก็มักทักซะเหลือเกิน แต่คันเฮ็ดจังซี่นะมันลูบดึงได้นะเนี่ย มันดึงได้คันใส่ถุงมือมันลูบบ่เข้าจ้ะ มันลูบบ่เข้าเพราะว่าพอฉันเฮ็ดเสร็จฉันก็ล้างอีกทีนึงเด้ ฉันก็ล้างคือกัน นี่นะจ๊ะเนาะอันนี้เราก็จะมันก็จะออกมาแบบนี้เลยแล้วก็ค่อยใส่ มัดมือเอาแต่ว่าเดี๋ยวสำหรับตอนขั้นตอนการปรุงนะคะไปเบิ่งอยู่ใน YouTube ด้วยจ้ะเด้ออันนี้กำลังเสียวลง YouTube ให้มันเป็นขั้นตอนมุเจ้าสิได้บ่ต้องเบิ่งยาวไงสิบ่ได้เบิ่งฉันสาธยายฉันขี่ฟอยนะจ๊ะเนาะคือมันจะได้ดูแบบเนื้อๆเลยว่าตั้งแต่เริ่มต้นนะคะตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่เริ่มสีหมูอีหยังจังใดใส่ส่วนผสมทอใดอีหยังจังใดมุเจ้าสิได้ไปสามารถทำขายได้เลยนะคะไส้กรอกถือว่าทำง่ายมากๆนะคะง่ายหลาย ง่ายหลายนะจ๊ะ มัดก็ง่ายๆเลยจ้ะ นี่เลย ก็อัดมันแน่นๆจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะมัดมาฉีกเชือกฟางเล็กใส่ฟางเนาะจ้ะเนาะบางคนถนัดใส่อัน เสือกอัน อันเอ็นก็เอาใส่เอ็นเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแต่ว่าเล็กถนัดอันนี้ เพราะมันจังบ่มื่นเนาะจ้ะเนาะก็แล้วแต่อันอยู่หางมันเนาะจ้ะเนาะอยู่หางมันก็มัดธรรมดาเลยค่ะ มัดธรรมดาเลย แต่ว่าเราต้องปุ่มใส่กับอัน ใส่มันเด้นี่ มันจังสีอันนี้เนาะจ้ะนี่เนาะจ้ะแล้วก็ตัดนะคะแล้วแต่จ้ะมัดสะดวกสบาย แล้วแต่เลยเอาที่สะดวกเนาะมัดแต่ว่าของเล็กนี่สิถนัดมัดแบบนี้นะจ๊ะเนาะ แล้วทีนี้บางทีมันก็จะมีลมเนาะจ๊ะเนาะมีอากาศนะคะมันสิเป็นศูนย์มันสิเป็นฟองอากาศเพราะฉะนั้นเท่ากับแท่งจังหน่อย นะจ๊ะเนาะแล้วก็หมุนอย่างนี้เลยค่ะง่ายๆนะคะโค้งหนึ่งแล้วก็โค้งสองลงเลยนะคะ ดึง ชึบเรียบร้อยนะจ๊ะ นี่นะคะ ไปเฮ็ดแบนๆก้อนก็ได้จ้าเพื่อกันใส่กรอกแตกเนาะเอาโค้งหนึ่ง โค้งหนึ่งสองลงข้างล่างนะคะปึ๊บรูดเลย นี่เนาะ โค้งหนึ่งคือขันแมนว่ามันบ่มีอากาศกับบ่เป็นหยังจ้ะแต่ว่าขันยานมันแตกเนาะกระแทงจักน้อยขันยานมันแตกว่ะ นี่นะคะ โค้งหนึ่ง สองปึ๊บมัด อืมสักหน่อย ปึ๊บโอเค ดึงให้สุดจ้าจังงาม ดึงให้สุดนะคะ แต่ว่ากับกันไว้เนาะจ้ะเนาะกันเวลาเราลูดลงไปนะคันแมนเฮาบ่แทงมันก็สิแตกเนาะจ้ะเนาะ การแทงนี่ก็คือหมายถึงให้มันเป็นสุญญากาศหรือว่า อ่า มันสิมีลมนี่เห็นบ่นี่ เฮากะเฮากะแทง มันก็สิบ่แตกเนาะจ้ะเนาะใส่มันสิมีหลายใส่เนาะจ้ะเนาะแล้วแต่ลูกค้าสิเลือกเด้อจ้ะเนาะ ใส่มันมีหลายใส่แต่ว่าของเล็กน่ะจะเอาเส้นใส่กลางเนาะจ้ะเนาะใส่กลางบ่ได้เอาใหญ่เด้ จะเอาใส่กลางนะคะ เสร็จปึ๊บ คือเล็กจะตัดแล้วเทียเดียวเลยจะบ่มานั่งไล่ตัดให้มันเสียเวลาอีกเพราะว่าเล็กทำงานคนเดียวนะจ๊ะเนาะทำงานคนเดียวก็จะ ไล่ตัดเลยนะคะ ใส่ถุงมือบ่ถนัดจ้ะเพราะว่าหลังจากอันนี้เสร็จแล้วเราก็จะต้องล้างอีกอยู่เหมือนเดิมนะคะ เนาะจ้ะเนาะก็จะล้างอีกคือเก่าจ้ะ เพราะว่าบางครั้งมันก็สิเปื้อนเปื้อนอ่าเปื้อนนี่ละเปื้อนห้อยใส่ห้อยหยังนี่ละ เนาะจ้ะเนาะก็ มัดแป๊บเดียวจ้ะคันสิมัดอีดีเนาะก็มัดแป๊บเดียว ส่วนอันพอมันเหลือนิดนึงสุดท้ายอย่างนี้นะคะถ้ามัดอย่างนี้มันจะหลุดออกเราก็มัดสุดท้ายก่อนเลย ถ้ามัดอันดากมันก่อนเลยนะจ๊ะเนาะอันดากมันแล้วก็คันมันหลายโพดเก่าออกนะจ๊ะเนาะ เอาออกไว้กันไว้ไปใส่นะจ๊ะเนาะไปใส่นะจ๊ะไปใส่อันอันที่เฮาบ่ทันได้ยัด แล้วก็มัดก่อนเนาะ มัดเสร็จปุ๊บคือเก่าจ้ะ แล้วก็มัดไส้เอาตรงเข้า มัดให้เอาใส่เข้าไปน้ำมันจะสิบ่หลุดเด้คันเอาแต่เสือกฟางมัดมันสิหลุดเพราะใส่บางนี้มันจะเป็นขอใหญ่เป็นบอลเราก็มัดตรงกลางเลยนะคะ ก็มัดตรงกลางเลย นี่เนาะ มันก็มือเนาะจะเนาะเป็นน้ำแล้วก็เราก็แทงก่อน ง่ายดีนะคะ ง่ายนะคะง่ายๆสามารถที่ขายได้จ้ะ นี่นะคะออกมาแล้วไส้กรอกอีสานนะจ๊ะรับรองว่ารสชาติ อร่อยเลย มาถึงขั้นตอนสุดท้ายจ้ะ ของการทำไส้กรอกนะจ๊ะขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือพอเข้ามัดเสร็จปุ๊บก็มาล้างจ้ะ ล้างหยังสะอาดบ่มันก็สะอาดอยู่แล้วแต่ว่าในตอนที่เวลาเข้ามัดเนาะอาจจะมีพวกเศษอ่าเศษเศษหมูนี่จังสีมันแตกมันมาจากนี่เนาะเศษหมูเศษอะไรมันเปื้อนนะคะมันเปื้อนเราก็ล้างทำความสะอาดพอเวลาลูกค้าไปกินก็จะได้รู้สึกว่า มันบ่รู้สึกคู่ค้านะนะก็เอาความ สะอาดเข้าไว้เนี่ยนะนะจ๊ะเนาะ นี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ง่ายๆสามารถติดตามได้เลยนะจ๊ะ อันนี้พอล้างเสร็จก็ไปตากนะจ๊ะ นี่ก็จะล้างขั้นตอนสุดท้ายจะล้างจากการทำเพราะบางเทีย เขาก็บ่รู้แหละเนาะบางเทียมันก็เป็นเหนียวเหนียวสินะเขาก็ล้างให้มันลื่นๆสะอาดเนี่ย กินแบบเออสิได้กินแบบอย่างสบายใจนะจ๊ะเนาะเพราะว่า เฮ็ดยังก็ตามเฮ็ดที่ในห้องเฮ็ดกินนี่ละ เฮ็ดสะอาด นะจ๊ะเนาะ บ่สะอาดทำไมนะเขาก็บ่กล้ากินบ่ล่ะ แต่นี่ให้เขาเห็นทุกขั้นตอนว่าเฮ็ดแบบใด บางครั้งจะให้สถานที่มันแบบโอเคตามในโภชนาการเลยมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะจ๊ะเนาะแต่ว่าเราก็เน้นสะอาดตรงที่ เอ่อผลิตภัณฑ์เนาะจ๊ะเนาะตรงผลิตภัณฑ์สะอาด เพราะบางเทียอันนี้จังเด็กไม่เฮ็ดอยู่เกาหลีเนาะจ๊ะเนาะในบางครั้งพื้นที่บ้านเราอาจจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่เพราะว่าเล็กเฮ็ดเป็นแค่ธุรกิจเล็กๆเนาะจ๊ะเนาะไม่ได้ทำอะไรใหญ่นะคะแต่เราก็เน้นความสะอาดเพราะว่าเขาเฮ็ดแล้วเขาก็กินเองนะเนาะจ๊ะเนาะถ้าทำแล้วไม่กล้ากินอันนั้นควรคิดนะคะคันเฮ็ดเองบ่กล้ากินเองนี่ควรคิดแหละแต่ถ้าเราทำแล้วเรากล้ากินก็แสดงว่าสะอาดมากพอที่คุณจะกล้าเอาใส่ปากคุณด้วยเช่นกันนะจ๊ะเนาะ คันบ่สะอาดเฮ็ดก็บ่กล้ากินแล้ว แต่นี่ก็เฮ็ด กันนี่แหละค่ะ อย่างที่เห็นเลยนะคะทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทำอย่างที่ คือจังเจ้าเห็นเลยจ้ะนะคะว่าแม้นว่าตอนหน้าทำเป็นเฮ็ดดีลับหลังอีกอย่างไม่ใช่นะคะทำแบบนี้เลยนะคะ ทุกขั้นตอนเนาะ อันนี้ ล้างเสร็จแล้วเขาก็ไปตากให้น้ำมันสะเด็ดมาจ้าพี่น้อง คันตากตอนแดดดีๆเด้อพี่น้องดะตากประมาณสักสองชั่วโมงนะคะหมูจะแดงสวยเลยนะคะ หมูสีแดงงามบักคักเลยอะ แดงงามแต่ว่าเขาบ่ต้องตากจนแห้งเด้อจ้าตากแห้งไรก็บ่แซ่บเด้อใส่กรอกตากก็ตึงๆก็ให้สีมันแดง นะจ๊ะเนาะ แล้วเราก็มาเอาไปตากกันจ้า ระวังแมวนะจ๊ะ ตากไว้สูงสักหน่อยเนาะที่นี่มีแมวนะจ๊ะ ตากไว้สูงสักหน่อย แล้วตากแบบบ่ให้ติดกันหลายละจ้ะตัดแล้วก็บ่ต้องห่างกันหลาย เพราะว่า อ่าเฮาเสียมันสะเด็ดน้ำนะจ๊ะ ให้สะเด็ดน้ำ มันสะเด็ดน้ำจ้า พอสะเด็ดน้ำแล้วมันก็จะแดง
양파도 갖다가 다 섞어버렸어.
양파도 다 갖다 섞어버려.
อืม
키 작네. 나도 작은데.
มันนี่ก็จะมีแขกมารวมเนี่ยจังเนี่ย นี่แหละจ้าเป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเล็กต้องไปหาพื้นที่ตากอีกเพราะว่ารอบนี้เฮ็ดหลายนะจ๊ะนะ อันนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ ตำหนิเลยจ้ะพอหลังจากนั้นเราก็ไปแพ็ค อันนี้สำหรับขั้นตอนการทำไส้กรอกนะคะ Lekky กับ E'Lekky สาวงามเมืองสารคามขอฝากช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆคลิปต่อๆไปนะจ๊ะสวัสดีค่ะ